สร้างรูปภาพสวยๆเจ๋งๆ ประกอบการเรียนการสอนสร้างสื่อสร้างเกมทำใบงานตกแต่งห้องเรียนสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลทุกวิชาและทุกระดับชั้นนะครับที่สำคัญง่ายมากๆและที่เจ๋งไปกว่านั้นฟรีด้วยนะครับเริ่มต้นนับหนึ่งไปด้วยกันครับ ไม่รู้ว่าสายเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ก็อยากจะชวนแฟนเพจทุกท่านที่ติดตาม TeachdENT shared เนี่ยเริ่มต้นนับหนึ่งไปด้วยกันครับสวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT shared นะครับจริงๆแล้วนะครับมีแผนและมีความตั้งใจไว้นานแล้วว่าอยากจะพาคุณครูนะครับแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามช่อง TeachdENT shared เนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ นะครับโดยเลือกมาสัก สองถึงสาม เว็บไซต์นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยอยากจะเริ่มต้นที่เว็บไซต์ leonardo.ai นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปลองเรียนรู้นะครับในเว็บไซต์อื่นๆด้วยแน่นอนครับว่าถ้าเกิด search ไปที่ YouTube ตอนนี้นะครับมีนะครับหลายๆท่านทำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูอาจารย์ทุกท่านก็สามารถที่จะไปสืบค้นนะครับหรือว่าไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมจาก YouTube ก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากจะมาเริ่มต้นนับหนึ่งไปพร้อมกับ TeachdENT shared นะครับมาเรียนรู้ในมุมนะครับของ TeachdENT shared หรือว่าในวิธีการของ TeachdENT shared เนี่ยก็อยากจะชวนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่คลิปนี้ไปด้วยกันหลังจากที่ทุกท่านดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อยากจะชวนสมัครสมาชิกทันทีซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะพาไปที่เว็บไซต์ก่อนสักนิดนึงแล้วก็จะไปสมัครสมาชิกกันแบบฟรีๆนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับผมก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยและฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT shared ด้วยนะครับไปครับนับหนึ่งไปด้วยกันครับอันดับแรกนะครับในเว็บไซต์ที่ TeachdENT shared เลือกมาให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับก็คือ leonardo.ai นะครับ L E O N A R D O dot A I นะครับถามว่าทำไมเลือกเว็บไซต์นี้มานะครับหนึ่งเลยนะครับจากที่เคยเข้าไปดูเนี่ยมันสร้างรูปภาพได้ฟรีหวังว่าในวันนี้นะครับวันที่อัดคลิปเนี่ยสิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยมันจะยังฟรีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วเห็นว่า TeachdENT shared เนี่ยเริ่มต้นสมัครแล้วมันสมัครฟรีเนี่ยก็อยากให้สมัครกันเอาไว้ก่อนนะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะหนึ่งเดือนสองเดือนไม่แน่นอนเลยครับบางครั้งมันอาจจะไม่ฟรีแล้วนะครับเวลามี Account เยอะมีคนสมัครใช้งานเยอะเนี่ยเว็บไซต์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้จบแล้วถ้าเห็นว่ามันสมัครฟรีก็อยากให้สมัครกันไว้ก่อนนะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นนะครับว่าในเว็บไซต์เนี่ยมีตัวอย่างแล้วก็มีคำอธิบายมากมายนะครับคุณสามารถสร้างภาพได้ตามจินตนาการของคุณเลยนะครับด้วยเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม เอ ไอ ที่เป็นต้นแบบนะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับว่าเขาใช้ เว็บไซต์ Leonardo เนี่ยไปกับอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การโฆษณานะครับ Product สินค้าต่างๆ ศิลปะนะครับ และอื่นๆอีกมากมายตรงนี้ที่สามารถจะมากดเพื่อที่จะดูรายละเอียดประกอบการตัดสินใจได้นะครับ แล้วก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับ tool ต่างๆ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ Image Generation เอ ไอ Canvas ทรี ดี Texture Generation นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพต่างๆนะครับ ที่เว็บไซต์ Leonardo.Ai เนี่ยสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็สมจริงมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ หรือว่าจะไปพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับชุมชนนะครับ การสร้างรูปภาพด้วย Leonardo.Ai เนี่ยที่ Discord ก็ได้ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเข้าไปในชุมชนของการสร้างภาพเหล่านี้ ไปพูดคุยกันไปแลกเปลี่ยนไอเดียเนี่ยก็สามารถที่จะไปจอยที่ Discord Server ของ Leonardo.Ai ได้นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเริ่มต้นไปด้วยกันไปครับ เดี๋ยวเราไปสมัครสมาชิกด้วยกันครับ การสมัครสมาชิกก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ อันดับแรกเลยหลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นปุ่มที่เขียนว่า create an account แล้วก็มีคำอธิบายตัวเล็กๆที่ให้สบายใจแล้วก็ชื่นใจนะครับว่า no credit card นะครับ ไม่ต้องการบัตรเครดิตนะครับ หรือไม่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยตรงนี้เราก็จะกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ กดไปที่ปุ่ม create an account เลยนะครับ หลังจากที่กดแล้วนะครับ ระบบก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ เปิดมาที่หน้าที่เขียนว่า app dot leonardo dot ai นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าที่เป็นรูปภาพในลักษณะแบบนี้ ซึ่งแต่ละครั้งก็จะแรนดอมหรือว่าสุ่มรูปภาพขึ้นมาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ การสมัครเป็นสมาชิกสามารถทำได้ สี่ วิธีการหลักๆนะครับ หนึ่ง คือการสมัครด้วย Account ของ Apple อันที่สองคือสมัครด้วย Google หรือว่า Gmail นะครับ อันที่สามสมัครด้วย Microsoft อันนี้น่าจะเป็น Hotmail หรือไม่ก็ Outlook นะครับ และอันที่สี่ก็คือวิธีที่สี่คือการกรอกอีเมลเองนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะขออนุญาตกดไปที่การเข้าระบบด้วย Google กันแล้วกันนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย หลังจากที่กดด้วย Google แล้วนะครับ ระบบก็จะทำการเรียกนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเลือกอีเมลที่ต้องการใช้สมัครนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกอีเมลที่ต้องการนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราเลือกอีเมลแล้วนะครับ ก็จะมาสู่ในหน้า welcome to leonardo dot ai นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มต้นได้ เราจะต้องกรอก username นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะกรอกไปว่า t story ก็แล้วกันนะครับ แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเขาบอกว่าต้องอยู่นะครับ ต้องมีอักขระหรือว่าตัวอักษรเนี่ย สี่ถึงสิบห้า ตัวอักษร ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วยตัวอักษรอย่างเดียวก็ได้ มีตัวเลขก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมี underscore ด้วยก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใส่เป็น T story เฉยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับ แล้วตรงนี้ผมจะเลือกเป็น education นะครับ กับบอร์ดเกม แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าเราเนี่ยมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีนะครับ อ๋อ นี่นะครับ เขาบอกว่า username นี้มีคนใช้แล้วนะครับ ผมจะใส่เป็น T story ห้าห้าห้า นะครับ อ่า ลองดูซิมีคนใช้ไหมนะครับ อันนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังทำการตรวจสอบอยู่ เย้นะครับ ถ้าได้นะครับ แล้วไม่มีปัญหาเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วตัวหนังสือจากที่เคย จากที่เมื่อกี้เป็นสีแดงเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วเขียนว่า username available ก็คือสามารถใช้ชื่อนี้ได้นะครับ เลือกนะครับว่าสนใจในเรื่องใด บอร์ดเกม education แล้วก็ other นะครับ อื่นๆ แล้วก็ติ๊กว่าเราเนี่ยนะครับ อายุมากกว่า สิบแปด ปีแล้วกดปุ่ม next ได้เลยนะครับ หลังจากที่กดปุ่ม next แล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะกดอื่นๆนะครับ อ่า ติ๊กอื่นๆนะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็นว่า education อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่า โอเค ใส่คอมมาด้วยได้ไหมนะครับ teaching นะครับ ผมใส่คำว่า teaching ไปด้วยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กด start using Leonardo ได้เลยนะครับ เย้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะกดปิดกากบาทออกไปนะครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงใครดูมาถึงตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้สมัครสมาชิกกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเริ่มต้นเรียนรู้กันว่าเราจะสร้างภาพสวยๆได้ยังไงนะครับ แล้วมีเทคนิคมีไอเดียอะไรบ้างที่จะสร้างรูปภาพเพื่อไปประกอบสื่อการสอน เกมการสอน ทำใบงาน ตกแต่งห้องเรียนต่างๆนะครับ ตามกันต่อที่คลิปวิดีโอหน้าได้เลยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไป ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT shared ด้วยนะครับ ก้าวแรกจบไปแล้ว ก้าวที่สองเริ่มต้นกันที่คลิปหน้า Leonardo Ai สมัครวันนี้ตอนที่สองรออยู่นะครับ